หาวิทยาลัยวันนี้เราพูดมหาวิทยาลัย ที่ในอเมริกา ก็มีการทำมหาวิทยาลัยทางเลือก ซึ่งจะตรงกับที่อาจารย์พูดเลย
ครับ
นะฮะ แยกออกมา คือจะไปทำการศึกษาในมหาวิทยาลัยในระบบเดิมที่มีอยู่ อย่างยกอย่างจะไปเปลี่ยนมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยยาก เป็นไปไม่ได้
ครับ
นอกจากอาจารย์ดร.อาทิตย์ นะ ท่านลงทุนอีกอันหนึ่งคือมหาวิทยาลัยทางเลือก
เดี๋ยวก่อนอาจารย์นะ
อันนี้เป็นมหาวิทยาลัยกระแสหลัก
พี่พบครับคือหมายถึงว่าที่นี่ บุคลากรที่ดีที่สุดแล้วที่เป็นบุคลากรที่ไม่สอนเหมือนคนอื่นทั่วๆไปแล้วมีผลงานทางวิชาการดีเด่นมากยังไม่พออีกเลยครับ
ในระบบนี้ทำไม่ได้
โอ
ผมบ้อกได้เลยว่าเหนื่อยเปล่า อาจารย์ที่มาอยู่ในระบบนี้ก็เหนื่อย
งั้นแสดงว่าอาจารย์ก็จะต้องเจอปัญหาแบบเดิมๆอีก
เพราะว่า เดี๋ยวก่อนสินักศึกษาที่มาทั้งหมด
ครับ
ไม่ต้องการการสอนของอาจารย์แบบนี้
โอ้
เขาอยากจะเรียนเรียนจบไป นะฮะอันนี้พูดไม่ได้แบบดูถูกนะ
ครับ
เขาไม่ต้องการเขาไม่ต้องการที่จะมาแสวงหาความรู้จริง ถ้าพูดภาษา โสกราติสภาษาอาจารย์ป่วยก็คือแสดงหาความดีความจริงความงามไม่
ครับ
คือโครงสร้างมันไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าท่านอธิการบดีคิดไม่ดีนะ แต่ว่าท่านอธิการบดีตั้งมหาวิทยาลัยรังสิตหรือมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หรือมหาวิทยาลัยเนี่ยในภาษาทางการศึกษาเขาเรียกมหาวิทยาลัยกระแสหลัก
อืม
กระแสหลักก็คือ สนอง นักศึกษา
ครับ
และผู้เรียนเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่ต้องการแบบนี้
ครับ
อย่าไปวิเคราะห์ลงลึกว่าที่ต้องการแบบนี้เพราะอะไรนะฮะ
ครับ
มันจะยาว ก็ไม่ได้เป็นความผิดของพวกเด็กๆหรือพวกนักศึกษา
ครับ
แต่ถ้าจะทำแบบที่จารย์ว่าหรือจะทำแบบฟินแลนด์เนี่ย
มหาวิทยาลัยทางเลือก
เขาต้องแยกออกมาเรียกว่าการศึกษาทางเลือกหรือมหาวิทยาลัยทางเลือก
ครับ ครับ
ที่อเมริกาก็มีนารูปะใช่ไหม อาจารย์เคยได้ยินไหมฮะนารูปะที่เมืองไทยตอนนี้อาจารย์สุรักษ์ร่วมกับคนที่ทำงานกับ ท่านธาราราบะ จะทำมหาวิทยาลัยทางเลือก ตอนนี้ที่รุ่งอรุณก็จะพยายามจะทำมหาวิทยาลัยทางเลือกถูกไหมฮะขึ้นมาหลังจากทำโรงเรียนทางเลือกแล้วคือจะต้องแยกระบบออกมาเมื่อกี้ผมพูดแรงไปว่ายุบกระทรวงศึกษา
ครับ
ที่จริงมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ขณะที่เรายุบไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องหาช่องทางที่จะทำการศึกษาทางเลือกทำไมผมทำโรงเรียนว่าเด็กเมื่อ35
อืม
ปีที่แล้ว
ครับ
ก็ทำไมผมไม่ไปรับราชการในกระทรวงศึกษาคุณรัชนีก็ครูใหญ่ภรรยาผมก็เป็นครูโรงเรียน มัธยม
ครับ
ก็ 5-6 ปีก็ออกมา คือเราต้องทำความฝันของเราใหม่
ครับ
การศึกษาที่เราคิดว่าเป็นการศึกษาที่แท้จริงใหม่ นะแล้วก็มีคนที่ทำแบบนี้ตามมาเยอะโรงเรียนรุ่งอรุณก็ตามมาทีหลังโรงเรียนหมอพรตามมาต่อมาก็เป็นโรงเรียนแบบนู้นแบบนี้เยอะแยะที่เขาเรียกการศึกษาทางเลือก
ครับ แล้วมหาวิทยาลัยกระแสหลักกับในอนาคตหรือว่าตามความฝันว่าจะมีการศึกษาทางเลือกมหาวิทยาลัยทางเลือกจบออกมานักศึกษาได้ ความได้ออกมาแล้วชีวิตเขาต่างกันยังไง
คืออย่างนี้ถ้าคุณจะเข้ามหาวิทยาลัยทางเลือกคุณต้องไม่มีชีวิต แบบกระแสหลักมันต้องสัมพันธ์กันนะ
คือหมายถึงว่าจบออกมาแล้วจะต้องไม่ไปขวนขวายแข่งแย่งงานเหมือนกับคนอื่น
ใช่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 คุณต้องมีอุดมคติใหม่ ว่ายกตัวอย่างให้ซึ่งพวกคุณอาจจะไม่เคยสังเกตอย่างจริงจังทำไมเจ้าชายสิทธัตถะ จึงหนีออกจากวัง เพราะพระเจ้าสุโธทนะได้ท่านจัดการศึกษากระแสหลักให้เจ้าชายสิทธัตถะ ก็คือเพื่อที่จะไปเป็นกษัตริย์ ต่อไป
ครับ
ใช่ไหมฮะก็จัดไปดูหนังเรื่อง เดี๋ยวนึกชื่อแบบ Little Buddha
ครับ
ในหนังเรื่อง Little Buddha จะแสดงให้เห็นการศึกษาสองกระแส
อืม
ในตอนที่ เจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
ได้รับการศึกษา
ครับ
อันแรกก็คือท่านได้รับการศึกษากระแสหลัก
อืม
ก็เนี่ยกระแสแบบที่เราทำเนี่ยแบบที่รัชกาลที่5ทำ
ครับ
นะแบบฝรั่งทำกระแสการศึกษาหลักเนี่ยรับใช้ ระบบหลักของโลกคืออะไรระบบบริโภคนิยม
ที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ย
รับใช้ระบบบริโภคนิยม
คือจบออกไปก็ไปเป็นแรงงานอ่ะ
คือทุนนิยมก็เข้าไปอยู่ในอย่าใช้คำว่าแรงงานเข้าไปอยู่ในกระแสทุนนิยมและบริโภคนิยมเมื่อกี้ผมพูดว่าในสมัยรัชกาลที่5ให้เข้าไปในกระแสราชการ
อืม ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องตั้งตัวตรงนี้ก่อน
ครับ
แล้วถ้าไปพยายามทำในมหาวิทยาลัยกระแสหลักไม่ว่าเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐหรือมหาวิทยาลัยเอกชนเหนื่อย แล้วสองนักศึกษาที่เข้ามหาวิทยาลัยพวกนี้ก็ไม่ได้ต้องการ
ครับ
ที่จะมาเรียนแบบที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้นี้
การศึกษาทางเลือก
นะฮะ การศึกษาทางเลือกคำว่าการศึกษาทางเลือกไม่ได้มีแบบเดียวนะ
ครับ
แล้วแต่รูปแบบ
อืม
แต่ละคนอันนี้ถ้าพูดเรื่องนี้มันก็จะยาวอีกพูดง่ายๆต้องแยกออกมาคือในระบบเดิมเนี่ยเขาเรียกเป็นระบบการศึกษากระแสหลักคือกระแสของโลกอะโลกเป็นยังไงสิงคโปร์ก็เป็นการศึกษากระแสหลักคนไม่มีความสุขเลยแต่สามารถ
ครับ อืม ครับ
มีงาน
มีเงินเงินเดือน
ผมไม่เรียกว่างานที่ดีนะมีงานมีเงินมีปัจจัยสี่ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ต้องการอย่างนั้น
เพราะโลกถูกสอนให้สอนเราเป็นแบบนั้นว่าต้องการแบบนั้น
เขาเรียกมันบางคนที่จะหนีออกจากกระแสหลักเพื่อไปกระแสทางเลือกมันจะมีน้อย
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้
อืม คุณวิภพครับคุณวิภพกำลังจะพูดในเรื่องของอุดมคติเกินไปหรือเปล่าว่า ถ้าเกิดว่าเป็นกระแสพัฒถ้าเกิดว่าเป็นการศึกษาทางเลือกจบออกมาแล้วจะต้องเข้าป่าไหมจะต้องไปอยู่ในแบบไหน
ว่าไม่ต้องไม่ใช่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 สุดโต่งไปขนาดนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
จะต้อง ครับ
ก็คือการมีชีวิตแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ไม่ตกอยู่ใน กระแสที่กระแสหลักกำหนดแต่เดี๋ยวจะบอกว่าคุณพิภพก็ดีแต่พูดเห็นถือ
ครับ
iPad ทั้งสองตัว ผมใช้เขียนหนังสือนะฮะคือเดิมทีผมไม่คิดจะมีสองตัวพอเริ่มเขียนหนังสือปุ๊บรู้ว่าจะต้องมีสองตัวคือตัวหนึ่งสำหรับเขียนอีกตัวหนึ่งสำหรับค้น
ครับ อืม ครับ
นะเมื่อกี้ผมก็เปิดที่การศึกษาฟินแลนด์
ครับ
ทันทีเลยเพราะงั้นผมขี้เกียจมาหยุดไอ้บทที่กำลังเขียนแล้วก็ไปเปิดการศึกษาฟินแลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเราจะต้องรู้ว่าเราจะใช้
ครับ
แล้วมันไม่ใช่อุดมคติแบบที่คุณกำลังชักนำผมไปนะ ไม่ใช่ไม่ถึงกับใช้เทคโนโลยีเลยไม่ใช่แต่ใช้เทคโนโลยีเพื่อให้มีชีวิตอยู่ในกระแส
ครับ
ทางเลือกหรือเป็นชีวิตที่เรากำหนด
กำหนดเอง
เองเอายกตัวอย่างตอนนี้เอาพูดกับคนหนุ่มสาวแล้วกัน
ครับ
ตอนนี้คนหนุ่มสาวบอกให้การแต่งงานนี่เลอะเทอะ เพราะฉะนั้นพิธีแต่งงานต่อไปจะไม่มี ท้องก่อนแต่งที่ไปประณามกันว่า ใช้ไม่ได้ผู้หญิงต้องรักษาพรหมจารีเนี่ยถามเลยรักษาให้ใคร รักษาให้ผู้ชายชั่วๆที่จะมาเป็นผัวกูหรือ นี่ผู้หญิงถามกันจริงๆกูก็ไม่ต้องไปรักษา
ครับ
คือมันเป็นเทรนด์ที่จะออกจากอะไรเขาเรียกว่ากระแสหลักที่ครอบงำอยู่ดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ อืม
ผมไม่ได้พูดเรื่องดีไม่ดีนะ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่คนที่ไม่อยากจะตกอยู่ภายใต้การครอบงำของกระแสหลัก
ครับ
นะการครอบงำกระแสหลักตอนนี้ก็พูดกันมากว่ายิวใช่ไหมเป็นคนกำหนด
ครับ
ยิวแล้วมีกลุ่มคนอยู่ไม่กี่กลุ่มเองที่อเมริกาเป็นคนกำหนด
อืม
นะเกิดให้เกิดความกลัว
ครับ
นะพวกมุสลิมนี่ตอนนี้ประยุทธ์ก็เผลอพูดไปเนี่ยอันตรายมากนะว่าจะไม่ให้อะไรผู้หญิงมุสลิมที่ภาคใต้ก็เลยคุมหน้า
อืม อ๋อ
แสดงไม่ยอมรับนี่การศึกษาทางเลือกการศึกษาทางเลือกคือการศึกษาที่ยอมรับความแตกต่าง
ยอมรับความแตกต่าง
ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยทางเลือกเขาไม่ให้คุณต้องมาแต่งตัวเหมือนกันหมดอย่างนี้หรอก
อืมเสรีเลย อืม
เสรีเป็นคำที่ไม่ค่อยดี
<laughs>
มีอิสระใช้คำนี้ก็อิสระที่เลือกจะแต่งตัวโดยไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนคุณจะไว้ผมยาวก็ได้แต่คุณจะมีเหานะ
ครับ ครับ อืม
เดี๋ยวเหาก็โดดมาที่ผมคือมีความรับผิดชอบคำว่าอิสระเสรีผมไม่ชอบใช้มีอิสระที่รับผิดชอบแล้วมีวิถีชีวิตที่ตัวเองกำหนด
ครับ อืม ครับ
ไว้ทีนี้จะพูดลงลึกการศึกษาหน่อยในฐานะมาพูดกันนักการศึกษาเนี่ยคือการศึกษามันไม่ใช่เรื่องกระบวนการความรู้เท่านั้น
อืม ครับ
แต่เป็นเรื่องการพัฒนาจิตใจด้วย
อืม
ทีนี้พูดพัฒนาจิตใจก็ดูธรรมดาไปใครๆก็พูด
ครับ
แต่ความจริงลึกๆก็คือมนุษย์นี่เป็นคนเปราะบาง และอ่อนแอ และอ่อนไหว
อืม
และมนุษย์ถูกหล่อหลอมมาด้วยการเลี้ยงดูที่ไม่ถูกต้องในแต่เดิมจึงเกิดปมต่างๆขึ้นในใจปมเกลียดปมไม่ชอบอย่างที่อาจารย์พยายามทำเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าให้วาดรูปเนี่ยจะสะท้อนเลยว่าคุณเกลียดอะไร แล้วความเกลียดนั้นบางทีโยงไปถึงอดีตอันไกลโพ้น
อืม ครับ
สมัยเด็กเพราะฉะนั้นการศึกษาที่ดีจะต้องปลดปล่อยตัวนี้
เรามาดูอันนี้กันนะครับ มีการเปิดเผยข้อมูลมาจากการประชุมของ ห้องประชุมวันลบเพื่อพิจารณาร่างข้อเสนอแนะโรดแมปการปฏิรูปการศึกษาเพื่อพัฒนาคนอย่างยั่งยืนพ.ศ. 2558 ถึง 2569 ของกระทรวงศึกษาธิการนะ ท่านที่เปิดเผยมาก็คือปลัดกระทรวงศึกษาธิการปฏิบัติราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอันนี้คือก่อนถูกย้ายก่อนถูกเด้งว่าอย่างนั้นเถอะเรามาดู9ข้อโรดแมปดังต่อไปนี้ครับ ตั้งใจฟังนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะถามทั้งสองท่านว่ามันจะเป็นไปได้ไหม9เรื่องที่กำหนดไว้เป็นโรดแมประยะเร่งด่วนปีพ.ศ. 2558 นะครับ 1. ปรับหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้ตลอดจนระบบวัดประเมินผลและการคัดเลือกเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับต่างๆต้องสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาคนของประเทศและการพัฒนาผู้เรียนในแต่ละช่วงวัยด้วยโดยเฉพาะการปรับหลักสูตรลดเวลาเรียน ลดการเรียนวิชาที่ไม่มีความจำเป็นหรือซ้ำซ้อนกันเพื่อให้เด็กมีเวลาอยู่กับครอบครัวเพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็จะเพิ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมเกี่ยวกับทักษะชีวิตตลอดจนค่านิยมหลัก 12 ประการเพื่อให้เด็กสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ด้วยในส่วนของระบบการประเมินผลและการศึกษาต่อในแต่ละช่วงชั้นจะปรับให้สอดคล้องกับหลักสูตรและการเรียนการสอนที่เน้นการพัฒนาคนอย่างรอบด้านนะครับอันนี้ถือว่าเป็นโรดแมปของเขานะที่จะนำพาไปสู่ เนี่ยให้คสช.ทำเนี่ยนะครับข้อที่2ก็คือปรับภาพลักษณ์อาชีวศึกษาเพื่อให้มีสุภาพชนคนอาชีวะสร้างค่านิยมยกระดับมาตรฐานอาชีวศึกษาทั้งรัฐและเอกชนรวมทั้งส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาอาชีพและท้องถิ่น ข้อที่3ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาในระดับอุดมศึกษาเพื่อให้ได้ข้อค้นพบที่จะนำไปสู่การพัฒนาบัณฑิตของแต่ละมหาวิทยาลัยให้สอดคล้องกับความต้องการของประเทศตลอดจนผลิตและพัฒนาอาจารย์ระดับปริญญาเอก ข้อที่ 4 ปรับโครงสร้างของ กระทรวงศึกษาธิการเพื่อให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ในการกระจายอำนาจสู่เขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาและส่งเสริมการมีส่วนร่วมโดยส่วนกลางมีบทบาทในการส่งเสริมระดับสนับสนุนเท่านั้นนะครับและในส่วนของพื้นที่จะเป็นผู้ทำงานรวมทั้งประเด็นการแยกสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาซึ่งมีเหตุผลเนื่อง มาจากการศึกษาในระดับอุดมศึกษามีปรัชญาและแนวทางแตกต่าง จากการจัดการศึกษาระดับพื้นฐาน เพื่อความคล่องตัวและอิสระนะครับข้อที่5ก็คือการได้มาซึ่งครูและอาจารย์ที่ดีและเก่งในถิ่นทุรกันดารทั้งในระดับการศึกษาพื้นฐานจนถึงระดับอุดมศึกษาส่งผลไปสู่การปรับระบบใบอนุญาตการประกอบวิชาชีพครูด้วย ข้อต่อมาก็คือการได้มาซึ่งผู้แทนครูและบุคลากรทางการศึกษาในคณะกรรมการและองค์กรและองค์คณะบุคคลในระดับต่างๆข้อต่อมาก็คือการส่งเสริมการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และ ต่อมาก็คือการปรับระบบเงินอุดหนุนรายหัวนะครับเอาคร่าวๆแค่นี้แหละที่มันจะเป็นรถแมพให้คสช.ทางด้านของการปฏิรูปการศึกษา ไหวไหม อาจารย์พิภพไหวไม่ไหวกับรถแมพแบบนี้
คือที่เขียนมาทั้งหมดเนี่ยคุณอยากจะเขียนอะไรดีๆก็เขียนได้ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นลิ้นนะ โถสติปัญญาขนาดนี้ให้ผมไปเขียนก็เขียนได้
ครับ
นะอาจารย์ไปเขียนคุณไปเขียนก็เขียนได้แต่ประเด็นปัญหาอยู่อย่างนี้ ของดีๆจะไปใส่ในโครงสร้างไหน
ของดีๆจะไปใส่ในโครงสร้างไหน
แล้วโครงสร้างนั้นสามารถทำให้ของดีๆนั้นน่ะเป็นของดีได้จริงหรือเปล่า
คือหมายถึงว่าเขียนอย่างเงี้ยเขียนไปเถอะมันก็ดีแต่ของดีมันจะยัดอยู่ตรงไหน
แต่ปัญหาตรงนี้ที่เขาไม่ได้ตอบก็คือว่าเขาจะไปใส่ในโครงสร้างกระทรวงศึกษาเดิมที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
ถ้าใส่เข้าไปมันถ้าใส่เขา
มันก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
เพราะโครงสร้างไม่ดีอยู่ตั้งแต่ต้น
ใช่
โอ้
ถ้าคุณเป็นนักทำกับข้าวคุณก็จะรู้ว่า
ครับ
หม้อใบไหนคุณควรจะต้มอะไร
แสดงว่าเดี๋ยวก่อนนะปฏิรูปการศึกษามหาวิทยาลัยกับการ ปฏิรูปวงเล็บถ้าคสช.จะปฏิรูประบบการศึกษาไทยถ้าให้เดินตามนี้ก็ทำไม่ได้
จะทำได้ต้องกระจายอำนาจ
จะทำได้ต้อง
หนึ่งกระจายอำนาจ กระจายอำนาจ
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นอบต.บางแห่ง อาจจะเห็นด้วยเลยกับอันเนี้ย แต่เขามีสิทธิ์เป็นเจ้าของโรงเรียนไหม
แล้วต้องให้อบต.เป็นเจ้าของโรงเรียน
เป็นเจ้าของโรงเรียนไหม
เพื่อกระจายอำนาจให้เขาไปรับผิดชอบ
หรือผมเป็นครูใหญ่โรงเรียนเนี้ย
ครับ
นะครูใหญ่โรงเรียนรัฐบาลกันแล้วกัน
ครับ
ผมบอกโอ้โหดีเหลือเกินผมจะทำได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
อาจจะทำได้ระยะแรกแต่วันหนึ่งคุณต้องถูกย้าย